แล้ว ถ้าเกิดว่า คดีป่าไม้เขาตัดสินก่อนล่ะ มันจะใส่กกน.มาหรือยังไง ฮะ อ๋อไม่ได้ใส่กกน.หรอก ก็มีอุปกรณ์ช่วยแบบว่าพยุงเราแบบควงคลางควงคลางควง นึกภาพออกนะ นึกภาพออกเราก็เคยดูอยู่ในละคร ไอ้ผู้ต้องหานี่ขอเบิกตัวนะออกมาจะเที่ยวฮ่องกงนิดนึงไปขึ้นศาลห้องนี้โอ้โหมึงคดีเยอะนะนี่เฮ้ยโอ้ออกจากคดีนี้ไปขึ้นคดีนี้มึงคงจะไม่ได้ใส่ชุดกาม ไม่คงไม่แวบูแวบูหรอกเข้าใจป่ะ มึงฝันใช่ไหมล่ะ อะไรนะ อะไรนะ2 ปีเหรอเอ้าพรรคพวกของเราว้ายตายแล้วได้ไปคนละ1 ปีเย้ ตายแล้วชีวิตเอ้ย
ก่อนไปรับชมคลิปนี้ รบกวนขอคนละ1ไลค์1การติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อย่าไปยุ่งเหยิงกับทนายอย่าไปเขาว่าความให้จบแล้วก็จบ อย่าไปแขวะไปแซะเขา <laughs> มึงฝันใช่ไหมล่ะ อะไรนะ อะไรนะ2 ปีเหรอเอ้าพรรคพวกของเราว้ายตายแล้วได้ไปคนละ1 ปีเย้ ตายแล้วชีวิตเอ้ย เข้าใจไหมเข้าใจไหม เข้าใจไหม แล้วที่สำคัญ เขาออกมาพูดชัดเจนว่าทิกแท็กทกเงียบเงียบ เขาออกมาพูดชัดเจนว่าทิกแท็กทกเงียบเงียบ เพราะท่านที่ส่งเอกสารไปนั้นเขาออกไปแล้ว ดังนั้นทิกแท็กทกเงียบเงียบ อย่าออกมาเห่า นั่นคือคำเตือนที่ชัดเจนสุดแล้ว ตอนนี้คืออะไร ความวุ่นวายในกลุ่มก้อนของพ่อพระเอกที่เคย หอมกลุ่นหอมกลุ่นที่เคยรักกันมาโอ้รักกันมากเลยมาเลยมาเลยมากินข้าวด้วยกันเร็วโอ้โหรักกันมากเลยมีแจวกินแจวมีป่ากินป่าพี่น้องเลยมามามาโอ้ยเฮากันมาทายกันเร็ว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 มาทายกันโอ้ยพี่น้องเฮาเป็นพี่น้องกันทุกวันนี้คืออะไร นี่แหละผมจะบอกให้ว่า คำว่าพ่อพระเอกกกอกที่แสนดีกับไอ้พวก FC กระเรียวกระราดมันเป็นยังไง แต่ก่อนอ๋อแบบว่าเราก็อยู่ในส่วนของเราเราเป็นคนจนนะเนาะเราเป็นคนจนเราก็แบบว่าหาเช้ากินค่ำนะก็ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนแบบว่ามาช่วยจ้างทนายนะเราก็แบบว่า ต้องรอความเมตตาจาก FC นะแบบว่า นี่แหละเราก็ คดีแต่หลายคดี ไม่รู้จะกลั่นแกล้งอะไรพวกกันนะ ไอ้ท่านไปกับพระเอก ไม่รู้เหมือนกันนะ ทำไมมีกรรมไม่เป็นเลยก็ต้องก็เนี่ย ให้แล้วครับพี่น้องเอ๋ย แต่ก่อนมันเป็นแบบนั้น เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจขอนไม้ ไปตรวจขอนไม้ มึงก็ยังไปทำท่าทำทีทำทางหัวเราะเยาะเย้ย ไปลอกเลียนแบบแล้วก็ บอกว่าเอา มึงยังไปดูถูกวิชาชีพเขาเลย แล้วที่สำคัญ มึงไปให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะเอาไม้มะค่าแต้ขึ้นมาจากคลองห้วยปุงนะ อาจจะเป็นแบบว่าเป็นไม้ตะเคียนทองแน่นอนนะครับเราก็คิดว่าน่าจะเป็นไม้ตะเคียนทองแน่นอน มึงยังไม่มีการพิสูจน์เลย อีหลี มึงยังไม่มีการพิสูจน์เลยว่าไม้นั้นเป็นไม้อะไรแต่มึงก็ตัดสินด้วยสิ่งที่มึงคิดว่าน่าจะเป็นไม้ตะเคียนทองนะครับผมน่าจะเป็นไม้ตะเคียนทองนะครับ มึงมาไออยู่หน้าศาลมึงไอผิดแล้ว ตอนที่พ่อพระเอกกกอกออกมาแถลงอยู่หน้าศาล <coughs> มึงไอผิดแล้วมึงต้อง <coughs> คุก คุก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 มึงต้องบอกอย่างนี้ มึงต้องไอแบบนี้มันถึงจะถูกต้อง แหมทำเป็นเสลติคอเสลติคออะคุกอะคุกคุกคุกเข้าใจบ่ บักควาย มึงอย่ามาซ่อล่อเซเล่ออกมาโกหกปิ้นป้อนกะล่อนตอเหลปวดพวกบักพวกบักหน้าบักกูดบักผ้าบักเวอร์บักควายเอ้ย อีหลี ว่ายังไงเหรอว่ายังไงเหรอ FC ทุกท่านนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่มาให้กำลังใจตลอดเลยเราก็ไม่เคยทิ้งกันเลยนะครับผมเอาวันยังไงวันยังไงผู้รู้ทางกฎหมายอ๋อว่าอ๋อก็จะสู้นะครับผมเราก็จะสู้กันไปเรื่อยๆเพราะว่า คดีนี้เป็นคดีหนักมากเลยก็ บอกได้ตรงๆว่าถ้าเกิดว่าเราแพ้นะครับผมถ้าเราแพ้นี่คือโทษประหารชีวิต ฮะ อันยังไงก็ครับ คันเพศนี่ข่อยตายเลยสิโทษประหารชีวิตเอาอย่าเว้าจังซานอย่าเว้าจังซานอย่าเว้าจังซานมันหายใจบ่ทั่วท้องอย่าเว้าจังซานก็เดี๋ยวไปแถลงอีกรอบสองนะครับผมแถลงอีกรอบสองมันยังไง ก็เราก็จะสู้ด้วยหลักฐานที่เรามีนะครับเพราะว่าโทษนี้มีโทษหนักถึงประหารชีวิต อ๋อตายแล้ว วาจาศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักตายแล้วยังไม่ถึงโทษประหารชีวิตก็จะเป็นคุก2 ปีอีกแล้วเหรอตายแล้ว วาจาศักดิ์สิทธิ์อยู่นะ โอ้นับถือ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 มากๆเลยนะครับผมจริงๆนะครับผม โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวมีสักจอกคำนับไหมเนี่ยมีสักจอกคำนับ <laughs> โอ้วาจาศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักพูดแล้ว หมายก็มาเลย อ๋อโอเคโอเคโอเคก็วาจาศักดิ์สิทธิ์นะ นี่ยังไม่โทษประหารชีวิตนี่กูจะกินข้าวกล่องนี่2 ปีเลยใช่ไหมนี่ ผมบอกตรงๆว่าคิดถึงเพลงนี้นะคิดถึงจังหวะคิดถึงจังหวะคิดถึงจังหวะ ถ้าเกิดว่าศาลเขาตัดสินให้พ่อพระเอกไปเที่ยวฮ่องกง ให้พ่อพระเอกไปเที่ยวฮ่องกงทั้งที่คดีของน้องชมพู่นี่ยังไม่จบ ทั้งที่คดีของน้องชมพู่นี่ยังไม่ตัดสินท่านลองคิดดูสิว่ามึงจะใส่ผ้าคามหรือมึงจะใส่ผ้าขาวม้ามา เดี๋ยว ลองคิดดูนะ ว่าพ่อพระเอกกกอกมึงจะใส่ชุดครามมาอ๋อผมรอแบบว่า เนี่ย FC ซื้อให้โอ้ยปังคามปังคาม พระครามแล้ว ถ้าเกิดว่า คดีป่าไม้เขาตัดสินก่อนล่ะ มึงจะใส่กกนมาหรือยังไง ฮะ อ๋อไม่ได้ใส่กกนหรอก ก็มีอุปกรณ์ช่วยแบบว่าพยุงเราแบบควงคลางควงคลางควง นึกภาพออกนะ นึกภาพออกเราก็เคยดูอยู่ในละคร ไอ้ผู้ต้องหานี่ขอเบิกตัวนะออกมาจะเที่ยวฮ่องกงนิดนึงไปขึ้นศาลห้องนี้โอ้โหมึงคดีเยอะนะนี่เฮ้ยโอ้ออกจากคดีนี้ไปขึ้นคดีนี้ มึงคงจะไม่ได้ใส่ชุดกาม ไม่คงไม่แววูแววูหรอกเข้าใจป่ะ แล้วที่สำคัญโอ้มันจะอลังการขนาดไหนเลยครับพี่น้อง พ่อพระเอกกกอกออกมาจากฮ่องกงแล้วไปขึ้นว่าความ ไปขึ้นว่าความคดีของ น้องชมพู่ล่ะ ผมว่านะต้องบอกแม่น้องชมพู่แล้วก็พ่ออนามัยด้วยว่าอย่าหัวเราะ ฮึบ ไม่ขำ ห้ามยิ้ม ห้ามเซ็นเลนตาใส่เขา มึงจะรอดไหมนี่ <laughs> มึงจะรอดขนาดคดีเล็กขนาดคดีเล็กก็ยังไปเที่ยวฮ่องกงแล้ว เอาจริงๆ คดีมันมีกี่ศาลล่ะ ฮะ ศาลชั้นต้นศาลฎีกาแล้วอะไรเนี่ยอุทธรณ์แล้วก็ฎีกาใช่ไหมล่ะ เรียนมาน้อยเรียนมาน้อยกูจำไม่ค่อยได้ ชั้นต้นอะไรอุทธรณ์แล้วก็ฎีกาแล้วทีนี้ลองคิดดูนะครับพี่น้อง ชั้นต้นเขาว่าอย่างไร แล้วทีนี้อุทธรณ์ล่ะ ถ้าอุทธรณ์เขาแบบเอ้าทำไมคิดเหมือนกันเลยอ่ะทำไมคิดเหมือนกันเลย แต่มึงไม่ต้องไปฎีกาแล้วมึงไม่ต้องไปฎีกาแล้วมึงเรียบร้อยตั้งแต่ ศาลชั้นต้นว่ายังไงเอาอุทธรณ์ว่ายังไงเอาเรียบร้อยตายหาแล้วนะ ไม่ต้องมึงอย่าไปคิดว่ามึงต้องโอ้โห เราแบบว่า นะก็ต้องสู้กันไปยาวๆนะครับก็ต้องสู้กันไปยาวๆนะครับผมเอาไปแบบ5 ปี 10 ปีกันไปก็สู้กันยาวๆไม่ใช่นะ FC ไม่ใช่สู้ไปกันไปยาวๆขนาดนั้นนะ ถ้าศาลชั้นต้น ต่อไปมึงศาลอุทธรณ์แล้วเขาตัดสินเหมือนกันปั๊บเขาก็จะยึดหลักศาลชั้นต้นปั๊บเป๊ะแล้วมึงก็ทิกแท็กทกเลยนะ พ่อพระเอกกกอกไม่ได้ใส่ชุดคามไม่ได้แต่งหล่อไม่ได้ทาแป้ง ไม่ได้ไปกินโอ้โหไปจีบไวน์ไม่ได้ไปจีบไวน์โอ้ตายแล้วไม่ได้ออกมาแถลงหน้าศาลว่าโอ้ยพวกเราต้องสู้ๆกันนะครับผมสู้ๆกันนะครับ ลองคิดดูสภาพนั้น ผมบอกว่าฮากระจายจริงๆนะ พวกเราปรบมือแล้วเอเล่พ่อพระเอกกับแม่เอกกอกมาแล้วมาแถลง เอาเขาไม่ใส่ชุดคามเลยเหรอทำไมเปลี่ยนชุดอ่ะโอ๊ตอ๋อชุดแบบสมถะ กินน้อยนอนน้อย กินน้อยนอนน้อยเป็นคนที่พลุ้งพล่านเป็นคนที่วิ่งไปนั่นวิ่งไปนี่เขาก็เลยต้องมีอะไรนะอ๋อต้องมีอุปกรณ์ในการช่วยไม่ให้วิ่งไปเซนแหลนไปพูดช่องนั้นช่องนี้อ๋อตายแล้วอุปกรณ์หยุดในการเสือ <laughs> มึงเข้าใจบ่มึงเข้าใจบ่ แล้วที่สำคัญ ลองคิดดูดีสิครับพี่น้องณตอนนั้นมันจะไปไลฟ์สด ขอขอบพระคุณนะครับมันสติกเกอร์นะครับขอบคุณเหมือนกันนะครับผม เอาของมาแดกดิ มึงจะแดกอะไรนอกจากข้าวกล่อง มึงจะเอาโทรศัพท์ที่ไหนมึงจะไปไลฟ์สดที่ฮ่องกงเหรอฮะกูถามมึงหน่อยฮะ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ฮะมึงจะ แล้วที่สำคัญมึงจะไปแหกปาก อยู่ที่สภ.นั้นคือที่คือเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นที่กักขัง ไม่ใช่เรือนจำมึงต้องแยกแยะเรื่องนี้ถ้าเรือนจำมึงจะบอกอยากสิขอเจ้าได้บ่ อะตับเอ้าผู้ใดมาเตะ ฮะผู้ใดมาเตะไปข้างกู เขาก็จะบอกว่าบักควายเวลาเขานอนมึงสิมาขอที่ไหนมึงขอส้นตีนกูบอก มันไม่ใช่ที่สภ.อันนั้นมันเรือนจำเรือนจำมึงจะไปแหกปากอยากสิขอเจ้าได้บ่ไม่ได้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  <laughs> มึงจำไว้ที่สำคัญ นะพ่อเพกกอกนะ กูบอกไว้กูบอกมึงจำใส่กะลาหัวมึงเนี่ยเข้าใจปะ เข้าใจปะคุ้ย คุ้ยจำไว้นะ เงียบเงียบหุบปากสวดมนต์ นะ เข้าใจไหมคุยเงียบเงียบหุบปากแล้วก็สวดมนต์ เข้าใจป่ะ เชื่อกูเชื่อกูเถอะ เงียบเงียบหุบปากสวดมนต์ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาโอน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 มาเออ ไม่ใช่แล้วเหรอไม่ใช่แล้วเหรอ ไม่โอนเหรอ อะไรนะอิติปิโสภะคะวะติ๊กเกอร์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  เอาเปลี่ยนใหม่แล้วเหรอไม่ใช่อิติปิโสออนนะโมออน สังโฆออนอะระหังอดไม่ใช่แล้วเหรอ อ๋อไม่ใช่แล้วเนาะอ๋อ เนี่ยกูบอกใหม่กูบอกใหม่เดี๋ยวคุยเดี๋ยวกูบอกใหม่ นะโมติ๊กเกอร์ธัมโมติ๊กเกอร์สังโฆติ๊กเกอร์ เกอร์เกอร์มึงต้องติ๊กเกอร์อย่างเดียวมึงต้องติ๊กเกอร์เข้าใจไหมล่ะ ลองคิดดูสิครับพี่น้อง มึงต้องรีบโกย มึงต้องรีบกวาด มึงต้องรีบเก็บ เพราะไม่งั้นมึงจะไม่ได้ติ๊กเกอร์อยู่ตรงนี้ มึงจะไม่ได้มาแดกเกาเหลามึงไม่มาแดกข้าวมึงจะไม่ได้มาแดกโอ้ยตำกล้วยเซบเนอสูตรเซบเนอเซบเนอเซบเนอตำกล้วยเซบเนอมึงจะไม่ได้มาพูดแบบนี้ เพราะเมื่อไหร่ข้าวสารเขาตัดสินเมื่อไหร่มึงจะไม่ได้ไปติ๊กเกอร์อยู่ตรงนี้ แล้วมึงก็มันจะไม่มีโอกาสได้ติ๊กเกอร์แล้วติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์มึงจะนอนผวาอยู่ที่เรือนจำแล้วกันอ๋อติ๊กเกอร์ FC ติ๊กเกอร์ได้ยินบ่ได้เงินบ่ได้ยินบ่ติ๊กเกอร์ฮะ ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์มึงไม่ได้ยินหรอก มึงเดี๋ยวร้อนแน่ สิ่งที่มึงพูดเมื่อวานนี้ขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่มึงแสดงความโง่ถอยสถุนออกมาว่าโอ้ยแหม ขนาดผมแค่ตัดเล่นๆนะตัดเล่นๆเฉยๆอะผมตัดต้นไม้ต้นกระถินต้นเล็กๆเองนู่นเนี่ยกรมทางหลวงเขาตัดตลอดตัดเยอะกว่าผมอีกอะก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยขอบคุณที่แสดงความโง่ออกมากูก็บอกแล้วไงว่ามึงกินผักพืชเขียวมึงกินเหมือนควายเลยนะ โอ้ไอห่านี่กินเหมือนควายเลยวะ ลืมอ๋อลืมคิดว่าปกติมึงก็ควายอยู่แล้วนะใช่ไหมล่ะ แล้วท่านจะได้รู้ว่าไอ้สิ่งที่ท่านสงสารเขา ก็บ่มีเงินอ่ะ บ้านก็บ่มี มีหลังคา ฝาบ้านก็บ่มีไม่แต่ได้โตนเนาะโอนไปให้เขาได้สูโอนให้กูโอ้กูได้โตนเขาเองเนาะโอ้ยพ่อแม่กับแม่เด็กไปแต่ได้โตนเนาะโอ้ย โอ้ยแม่น้องชมพู่ก็ไปแกล้งๆก็ไปใส่ร้ายเขาเนาะโอ้ย
แล้วท่านจะรู้ว่าสองผัวเมียนี้มันไม่ธรรมดา